Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับเป็นงวดประจำต้นสัปดาห์นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกห้า นะครับเป็นวันเดียวกันนะครับกับหวยลาวนะครับพรุ่งนี้ก็ออกเหมือนกันนะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยลาวนะครับไปดูได้ที่ช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับช่องหลักนะครับผม จะลงหวยลาวกับหวยรัฐ หวยรัฐบาลไทยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับงวดวันที่ยี่สิบสี่นะครับเข้าอีกแล้วนะครับหนึ่งนอยนะครับสามศูนย์นะครับ ออกล่าง วี ไอ พี นะครับสามศูนย์นะครับ วันที่ยี่สิบสามเข้าสองนอยวันที่ยี่สิบสี่เข้าอีกหนึ่งนอยนะครับ ช่วงนี้เข้าทุกวันนะครับวันละนอยสองนอยนะครับ เรามาดูงวดวันที่ยี่สิบห้าเลยนะครับผมย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้นั่งคำนวณไว้แล้วนะครับเป็นนอยละสองสูตรนะครับสูตรสองตัวตรงนอยละสองสูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี ห้าห้า ห้าสาม สามห้า เด่นสามวิ่งห้า นอยปกติ นอยปกติก็จะมี หกสาม สามหก แปดแปด หนึ่งแปด แปดหนึ่ง เด่นหก วิ่งแปด นอย วี ไอ พี ใน วี พี ก็จะมีนะครับ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เด่นสองวิ่งเจ็ด ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกัน เหมือนเมื่อวานที่ยี่สิบสี่นะครับ สามศูนย์ไปออกล่าง วี ไอ พี นะครับ วันที่ยี่สิบห้าก็จะประมาณนี้นะครับผมย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม